มาดูISEKIตัวยี่สิบห้าครับ สองสูบครับยี่สิบห้าแรงครับเพลาเดียวครับ ตัวนี้ครับสวยครับสวยอย่างนี้เลยเพชรเปิดไฟหน้าด้วยนะลูก
เปิดตรงนี้เหรอ
เปิดที่สวิตช์ไฟเลยเปิดที่กุญแจเลยโอเคเอาสตาร์ท ครับเช้าเดียวสตาร์ทเช้าเดียวนะครับเอาหัวนะครับ ครับเครื่องนิ่มๆแบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้เลยสวยเลยเป็นตัวเปล่า ครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับราคาคุยกันได้นะครับ เอาเพมาดูที่ไอมีไหม ทำสีใหม่เก็บงานใหม่นะครับสวยครับ ยางเหลือๆ เครื่องเป็นเครื่องของตู้ครับ ครับ โอเคเลยล่ะโอเคเลยหม้อน้ำก็โอเคครับอ่ะ หม้อแบตใหม่ครับโอเค ยางเหลือๆครับยังอีกนานเห็นแตกอย่างนี้อีกนานนะครับดอกเหลือๆครับ ดอกเหลือๆหางก็ขึ้นยกลง ปั๊มดีปั๊มดีครับ ปั๊มดีเลยแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย ครับคือทนทนเลยเบาะใหม่ด้วยอ่าทำสีใหม่ด้วยโอเค เอาพวงมาลัยทำไงเว้ย พวงมาลัย power อ่ะ ครับ พวงมาลัยนิ้วเดียวเลยนิ้วเดียวเลยโอ้โห ครับผมพวงมาลัยนิ้วเดียวเลยเลี้ยวง่ายเอาปะ ลองขับครับลองขับ สวยครับสวย สวยเลยล่ะ ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ หายากมากครับหายากมากตัวนี้พวงมาลัย power สวยแบบนี้เลยครับ หลังไม่มีหอนครับ โอเค สวยเลย สอบถามได้ครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับสวยกิ๊บสวยนิบ สั่งติดอุปกรณ์หน้าอุปกรณ์หลังได้หมดครับทำให้ได้หมดนะครับผม ครับก็เพิ่มมานะครับใครที่จะติดอุปกรณ์เพิ่มเงินมาเลยครับครับไม่ว่าจะเป็นผางหน้าผางหลัง นะคือเพิ่มมัดจำตัวรถไม่ต้องมัดจำเลยทิ้งมัดจำไปเลยแต่ต้องจ่ายค่าด้านหน้า กับผานหลังหรือเครื่องตัดหญ้าให้ผมนะครับ นะไม่มีครับไม่มีการทำก่อนนะครับ ตามนั้นครับ อ่าดูครับรอบคันฝากไว้คันนะครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับคันนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็น พวงมาลัย power นะครับ สวยๆเลยครับหมุนง่ายครับ คล่องครับ อ่าเป็นพวงมาลัย power ครับผู้หญิงขับได้ผู้ชายจับดีครับ ฝากไว้ครับศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดครับขอบคุณครับ